ตอนนี้นะครับเรามีบริการเติมคูปองแล้วนะครับใครสนใจเติมคูปองนะครับสามารถเติมกับเราได้นะใครที่เติมในเกมนะก็จะแนะนำว่าเป็นร้านมาโนชนะครับเพราะว่าจะเติมได้ทั้ง AS และก็ NA นะครับราคาค่อนข้างถูกนะส่วนใครที่เล่น AS นะครับก็แนะนำนะครับเติมกับผมนะก็จะเป็นบัตรราเซอร์ต่างประเทศนะครับได้ทั้งคูปองแล้วก็ได้ทั้งเพชรนะครับคุ้มมากๆนะ สวัสดีครับ อัปเดตกิจกรรมจับแมลงนะครับ ก็กิจกรรมจับแมลงนะครับเข้ามาวันที่8นะครับถึงวันที่15นะครับ ตัวหน้ากิจกรรมนะครับก็มีตัวกิจกรรม login นะครับ login ต่อเนื่องนะครับ ครบตามจำนวนวันนะครับก็จะรับตาข่ายบนแมลงผลไม้แมลงนะครับ ภารกิจจับแมลงนะครับก็เป็นการเข้าร่วมจับแมลงนะครับ จับครบตามจำนวนรอบนะครับก็รับตาข่ายบนแมลงผลไม้แมลงนะครับ ตัวกิจกรรมนะครับก็อยู่ที่จำกัดเวลาการเล่นนะครับ เปิดตั้งแต่ 17.00 นะครับถึง 23.00 นะครับ ถ้าใครอยากได้คะแนนเยอะๆนะครับแนะนำว่ากดผลไม้แมลงนะเพื่อจับด้วงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคนะครับในการเล่น1 turn นะ กดผ่านไปก่อนครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับตรงเลเวลนะ แป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับไม่อยู่ประมาณนี้นะถอยหลังนิดนึงประมาณนี้นะครับกดผ่านไปก่อน โอเคครับประมาณนี้นะ แล้วก็ซูมออกนะ เราจะเล่นมุมนะครับรู้สึกว่าจะเป็น70หรือเปล่า70 73 42นะครับประมาณนี้นะ นี่เลยครับ เฮ้ยเรายิงพลาดนะครับ ก็องศาประมาณ72นะครับ ยิง43นะ ประมาณนี้นะครับก็จะได้แต้ม63หรือเปล่านะผมจำไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับเอาใหม่ เอาใหม่ครับเมื่อกี้พลาดนะ โอ้โห รอบนี้นะครับเราต้องจับ3รอบนะ น่าจะประมาณนี้หรือเปล่าอ่ะ72 75หรอ เฮ้ยเราได้64นะใช่64ครับ ประมาณนี้แหละ เฮ้ยมุมไม่ใช่72ดิมุม77นะครับ มุม77 78นะครับยิง42 43 44นะ ตรงนี้นะครับเราก็ต้องยิงลอดผ่านไป ยังต่อทองนะครับแถวสุดท้ายนะ แบบนี้เลยครับ แล้วก็ ตัวด้วงนะครับเรากดบอลแมลงนะครับเราใช้ตาข่ายไม่ได้นะ นี่เลยครับเราได้216คะแนนนะ ได้86เหรียญนะครับถือว่าเยอะนะครับ86เหรียญนะ คูลดาวน์นะครับประมาณ15วินาทีนะ ตอนนี้น่าจะไม่มีคนนะครับเพราะว่าเรามาดึกแล้วนะครับ ตัวกิจกรรมนะครับก็จะใกล้หมดเวลาแล้วนะ แต่ถ้ามันอยู่ไกลๆนะครับผมแนะนำนะครับกดมาตรงนี้แล้วก็กดผ่านได้เลยนะ เมื่อกี้77ใช่ไหม77 43นี่ครับเห็นไหม เราได้64คะแนนนะครับ แล้วก็กดผ่านนะครับ ห้ามกดออกนะถ้ากดออกนะครับมันจะไม่นับคะแนนนะ อันนี้ผมเคยพลาดมาแล้วนะครับ เราจะได้รอบละ25เหรียญนะ ซึ่งมันเยอะมากๆนะครับ เยอะกว่า20เหรียญเลยนะ มาดูในส่วนของภารกิจกันบ้างนะครับ ภารกิจคู่รักนะครับตรงนี้นะครับเราต้องมีคู่รักก่อนตัวภารกิจนะครับก็เป็นการจับแมลงจับผีเสื้อจับด้วงนะครับจับต่อทองนะครับให้ครบตามจำนวนนะอันนี้ก็3 quest 7 quest 13 quest แล้วก็16 quest นะ ก็ทำ quest ให้ครบนะครับ อันแรกสำคัญนะครับ100เพชรเลยนะ เมื่อเราทำ quest ครบนะครับเราสามารถรับ quest ได้ครับสิ่งที่ได้รับจาก quest นะครับก็จะเป็นตะข่ายบอลแมลงผลไม้แมลงนะครับในส่วนของอันดับนะครับ มันก็จะมีรางวัลอันดับด้วยครับ รางวัลที่1นะครับ 1,000 เพชรเลยนะรางวัลที่2ครับ888เพชรรางวัลที่3ครับ666เพชร4ถึง10นะครับก็333เพชรแล้วก็ได้ฉายาด้วยนะฉายาที่1นะครับสวยนะ ในส่วนของร้านค้านะครับรอบนี้นะครับสัตว์เลี้ยงที่เข้ามาครับเป็นมังกรพระสุธานะใครขาดเศษอยู่แลกได้ ในส่วนของไข่สัตว์เลี้ยงตำนานนะครับ ก็มีเซริลเปียโกซูซาคุเกนบุราชาเอโชนะครับ ก็ตัวผมนะครับผมรู้สึกว่าจะขาดเซริล3เศษนะครับผมก็น่าจะต้องแลกเซริลนะครับ ก็เข้ามาหน้ากิจกรรมนะครับ ตรงนี้เลยรับของรางวัลนะครับ กิจกรรมจับแมลงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะ ก็เข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะครับ สิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับตำนานนะ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ